ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ซีรีส์การสอนเขียน Script ใน Roblox Studio อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งใน EP ที่ 5 นี้ผมจะมาสอนทุกคนเรื่องกระบวนการทางคณิตศาสตร์ หรือการคำนวณทางคณิตศาสตร์นะครับ ซึ่งก็หลายๆคนได้ยินชื่อแล้วก็คือแบบอาจจะปิดคลิปทิ้งไปเลยก็ไม่ใช่นะครับ มันไม่ใช่เป็นการคำนวณเลขอะไรอย่างนั้น มันเป็นการเกี่ยวกับแบบ ถ้าเราอยากบวกลบคูณหารหรือทำอะไรต่างๆทางคณิตศาสตร์ ในตัว Script เนี่ยมันจะเขียนยังไงนะครับ เราจะได้ไม่ต้องมาคำนวณอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะ ก็อันดับแรกนะครับ ก็เดี๋ยวเข้ามาที่ Server Script Service นะครับ แล้วเดี๋ยวเราเพิ่ม Script ใหม่เข้ามาเลยแล้วกันนะ ผมจะตั้งชื่อเป็น arithmetic แล้วกันนะครับ เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ประมาณนี้เนาะ อ่ะก็เพื่อง่ายๆ เดี๋ยวEP ก่อนๆเนี่ยผมขออนุญาตใส่เลขหน้าไว้อย่างนี้เลยแล้วกันนะ เขียนเลขไว้ก่อนแล้วกันเนาะ เพื่อที่จะให้เรารู้เนาะว่าอันไหนมันแบบเป็น EP ที่เท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ ก็เรียง EP ไปเลยแล้วกันเนาะ โอเค ก็วิธีการ เขียน Script เกี่ยวกับ คณิตศาสตร์หรือว่าการคำนวณเนี่ยก็ง่ายๆครับ เราก็แค่ใส่เป็นเครื่องหมายต่างๆ แล้วกันนะครับ ก็เอาง่ายๆแล้วกันเนาะ เราจะเริ่มจากการบวกก่อนแล้วกันนะครับ ผมก็จะเขียนเป็นPlus แล้วกันนะครับ plus อย่างนี้แล้ว ก็อันดับแรกครับ เราสามารถทำอะไรก็ได้นะ ผมจะปริ้นมาเลยก็ได้นะครับอาจจะปริ้นเลยแล้วกันเนาะ ผมจะพยายามเอาแบบสิ่งที่เราได้เรียนจากกันก่อนเนี่ยมาใส่บ้างนะครับ เพื่อที่จะให้แบบเป็นการทบทวนอะไรอย่างนี้ไปด้วยแล้วกันเนาะ อ่ะ ก็อย่างเช่นบวกครับทุกคนเราก็แค่ใส่สมมติจะเอา1บวก1นะ ผมก็ใส่ 1 ใช่ไหมเราก็สามารถบวกแล้วก็1อย่างนี้ไปได้เลยนะครับ ก็ถือว่าก็จะได้เลยนะ อันนี้จะเป็นบวกนะครับ ก็ถ้าเรากด play เนี่ย แล้วเรามาดูเนี่ย เราก็จะเห็นว่ามันปริ้น2ออกมาให้เรานะครับ เพราะมันคือ1บวก1เนาะ อันต่อไปนะครับก็ง่ายๆครับ ก็ลบต่อเลยนะครับ minus เนาะก็รอบนี้อาจจะเปลี่ยนเป็นการสร้างตัวแปรบ้างนะ ผมอาจจะ local มานะครับ local อาจจะตั้งชื่อเป็น minus number แล้วกันนะครับ ก็อาจจะเท่ากับ ผมอาจจะเอาเป็น 1 แล้วก็โอ้โหโค้ด suggest ก็คือมาให้แล้วนะครับ1ลบ1เนาะแล้วเราก็ print มานะครับ ก็ผมแท็บ เอานี้ไปเลยแล้วกันเนาะก็มันก็คือ minus number เผื่อใครจำไม่ได้นะครับ สร้างตัวแปรแล้วก็สร้างตัวแปรไว้ก็คือ minus number เราตั้งชื่อเป็น1ลบ1นะครับ แล้วก็ปริ้นเจ้าตัว minus number ลงมานะครับ ก็แน่นอนครับ มันก็จะไปคำนวณทางคณิตศาสตร์ครับ ก็เป็นเอา1ไปลบกับ1ให้เรานะครับ แล้วดูซิว่ามันก็ต้องปริ้นออกมาเป็น0ถูกไหมครับ อ่ะ พอเราคลิกออกมาเราก็จะเห็นแล้วว่ามันปริ้น0ออกมานะครับ พอเราคลิกเราก็จะเห็นเนาะ ทีนี้บวกลบทุกคนอาจจะไม่สงสัยครับ เพราะว่าก็เป็นเครื่องหมายที่เราเห็นกันประจำอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าพอนี้ครับ multiply ครับทุกคนการคูณเนาะ อ่ะโค้ดก็ suggest มาให้เราแล้วนะครับ ก็ ผมตั้งเป็น local ไปแล้วกันเนาะผมก็ตั้งชื่อเป็น multiply number อะไรอย่างนี้แล้วกันนะครับ ก็เราสับวิธีเนี่ยคือทุกคนอาจจะคุ้นชินกับแบบ 1 แล้วก็คูณอย่างนี้คูณ 1 อะไรอย่างนี้ แต่ไม่ใช่นะครับทุกคน อ่ะผมเพื่อให้มันแบบเป็นตัวเลขที่มันแบบดูง่ายๆหน่อย เอาสักแบบ2คูณ3แล้วกันเนาะวิธีการใส่คูณครับ เราจะต้องเอาใส่ดอกจันไว้นะครับ ดอกจันคือคูณเนาะแล้วก็คูณ 3 อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ปริ้นมาได้เลยนะครับ multiply number ครับอ่ะก็ประมาณนี้เนาะพอเราคลิกเพื่อทดสอบเกมนะครับ เราก็จะเห็นว่ามัน ลง 6 มาให้เราแล้วนะครับ ก็คือปริ้น6มาแล้วเนาะก็คือ2คูณ3เนี่ยแหละครับ โอเคอ่ะทีนี้ครับต่อไปคือหารนะครับ ก็ตั้งชื่อเป็น divide ไปเลยเนาะโอ้โหลืมเปลี่ยนภาษา divide ครับทุกคนก็เหมือนเดิมครับ ผมจะตั้งเป็น divide number แล้วกันเนาะอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ วิธีการเขียนหารเนี่ย เราอาจจะ อ่ะก็ทุกคนอาจจะคุ้นชินกับการเขียนเป็นแบบเลขอย่างเช่นเป็นอาจจะเอา 20 แล้วก็ ประมาณนี้ใช่ไหมหารแล้วก็ 4 อะไรประมาณนี้ถูกไหมซึ่งมันไม่สามารถทำอย่างนั้นได้นะครับ วิธีก็คือใส่ slash ไปครับ เครื่องหมายทับไปเนาะก็คืออันนี้คือเป็นการหารนะครับอ่ะแล้วก็สามารถ print divide number มาได้ นะครับโอเค ก็พอเราปริ้นออกมาแล้วเนี่ย พอคลิก start ปุ๊บเราก็จะเห็นว่ามันเป็นเลข 5 มาให้เราตรงนี้แล้วนะครับ ทีนี้มาเรื่องต่อไปนะครับ เราจะเอาเป็นยกกำลังนะครับ ยกกำลังก็คือ exponent นะครับโอเค วิธีการ ก็ตอนนี้ผมอาจจะขี้เกียจทำเป็น local มาแล้วนะครับ ผมก็จะปริ้นมาเลยแล้วกันเนาะ แต่ใครอยากทำเป็น local ลองฝึกดูก็ได้นะครับ ผมจะปริ้นนะครับ การใส่เลขยกกำลังก็ผมจะเอาสัก 2 ยกกำลัง 5 อะไรอย่างงี้แล้วกันเนาะ ผมก็ใส่ 2 ไปครับทุกคน แล้วก็ยกกำลังแล้วก็ใช้เป็นเครื่องหมายนี้นะครับ เครื่องหมายตัวนี้เนาะ แล้วก็ 5 นะครับ ประมาณนี้เนาะ ซึ่งเครื่องหมายยกกำลังตัวนี้ถ้าใครไม่รู้ว่าได้มาจากไหนนะครับ ให้เรากด shift แล้วก็เลข 6 ตรงคีย์บอร์ดนะครับ หรือถ้าใครเป็นแป้นพิมพ์ภาษาไทยก็ดูตรงสระอุสระอูก็ได้ครับ ประมาณตรงนั้นนี่แหละเนาะ ก็กด shift ค้างแล้วก็ตามด้วยอันนั้นนะครับ ก็จะได้เครื่องหมายนี้มาเนาะ พอเรากด play ออกมาแล้วนะครับ ก็จะได้เลข 32 ตรงนี้นะครับ ทีนี้พอเราพูดถึงยกกำลังหลายเลยคนอาจจะนึกถึง square root นะครับ ที่มันเป็นตรงข้ามของยกกำลังเนาะ ถ้าใครยังไม่เรียนก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็แบบผ่านๆหูไปก่อนแล้วกันเนาะ เผื่อแบบไปดูวิธีการเรียนเขียน Script อะไรอย่างงี้มาแล้วเห็นเครื่องหมายนี้อาจเราไม่เข้าใจก็ ผ่านๆหูไปก่อนแล้วกันนะครับ แต่ square root เนี่ยคือเราไม่สามารถทำเป็นเครื่องหมายพวกนี้ได้นะครับ คือทุกคนอาจจะชินกับเครื่องหมายนี้นะครับ ก็คือ square root ก็คือเครื่องหมายนี้เนาะ แต่เราก็ไม่สามารถทำได้อยู่ดีนั่นแหละครับ ฉะนั้นก็อันนี้ก็จะเป็นพิเศษให้เราเลยแล้วกันนะครับ ก็คือจะเป็นฟังก์ชันที่เรียกว่า Math ครับทุกคน ซึ่ง Math อันนี้จะเป็นฟังก์ชันใหญ่ๆเลยแล้วกันเนาะ ก็มันต้องเป็นตัวเล็กนะครับประมาณนี้นะ ฉะนั้นผมขออนุญาตเปลี่ยนชื่อ Script ไปเลยแล้วกันเนาะให้เป็น Math ไปเลยนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าจะสอนแค่นิดเดียวแค่นี้นี่แหละ แต่ว่าสุดท้ายก็อ่ะเอารวบไปเลยแล้วกันนะครับอ่ะเป็น Math อย่างนี้เนาะ ซึ่งวิธีการที่เราจะเอาแบบอะไรแปลกๆที่มันนอกเหนือจากบวกลบคูณหารยกกำลังอันนี้มาเนี่ย คือเราต้องใช้ฟังก์ชันที่เรียกว่า Math ครับ แล้วก็นี่ครับ มันคือ Math ให้เราแล้วตรงนี้นะครับ ก็ใส่ Math ไปได้เลยครับ ทีนี้ Math อย่างเดียวไม่ได้ครับ เราต้องมี dot ด้วยเนาะ มันจะมีเยอะมากๆเลยนะครับ อันเริ่มอันแรกง่ายสุดเลยแล้วกันเนาะ random ครับทุกคน Math dot random เนี่ยมันส่วนใหญ่ก็ใช้เป็นการสุ่มตัวเลขเนี่ยแหละครับ คือเราจะต้องใส่ตัวเลขไป 2 ตัวนะครับ ก็อ่ะ อย่างเช่นผมใส่ 1 แล้วก็ 10 เข้าไปเนี่ย Math dot random 1 กับ 10 ก็คือมันจะ random เลขระหว่าง 1 ถึง 10 นะครับ ก็คือตั้งแต่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ก็คือมันจะ random มาประมาณนี้นะครับ แต่ว่ามันไม่สามารถ random เลขที่มันเป็นทศนิยมได้นะ ถ้าผมจะไม่ผิดนะครับ อ่ะ ก็วิธีผมก็จะใส่เข้าไปในฟังก์ชัน print แล้วกันเนาะ ก็ print โอเค แล้วผมก็จะเอาอันนี้ใส่เข้ามา อ่ะ ตัดออกไป แล้วก็ใส่เป็น Math แล้วก็ dot random อย่างนี้เข้าไปเลยอย่างนี้แล้วกันนะครับ พอเรากด play ออกมาแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามัน random เลขมาให้นะครับ ในรอบนี้เป็น 5 เนาะ ถ้าทุกคนไม่มั่นใจว่า random จริงๆหรือเปล่าก็กด play อีกรอบได้นะครับ นี่ทีนี้ก็จะ random เป็นเลข 1 มาให้เราแล้วนะครับ ก็ผมก็จะ ไปอีกฟังก์ชันเออไม่ผมจะคอมเมนต์เป็น math dot random ไปอย่างนี้แล้วกันนะครับอ่ะทีนี้หลายๆคนอาจจะอยากรู้เรื่อง square root แล้วนะครับ ฉะนั้นก็ผมจะเป็น math คือมันเป็น math dot square root นะครับ ก็ผมจะ print เลยเนาะ แล้วก็เป็น math dot square root เราจะไม่ได้เขียน square root นะครับ เราเขียน square root คือตัวนี้นะครับ sqrt ก็เป็นตัวย่อของ square root นะครับ เราก็สามารถใส่เลขอะไรก็ไปได้ อย่างเช่นผมจะใส่ 9 ก็คือมันก็จะได้ 3 ถูกไหมผมก็จะใส่ในอันนี้แล้วกันเนาะ math dot sqrt หรือ square root นะครับ พอเรา print ออกมาแล้วเนี่ย เราก็จะเห็นเลข 3 เลยนะครับ ก็คือ square root ของมันเนาะ ทีนี้อันต่อไปนะครับ เราจะใช้เป็นฟังก์ชัน math dot abs นะครับ ก็คือค่า absolute เนาะ คือค่า abs เนี่ย คือถ้าใครยังไม่มั่นใจนะครับ ก็คือมันก็คือตัวเลขนั้นนี่แหละ แต่แค่เปลี่ยนให้มันเป็นจำนวนเต็มบวกทั้งหมดนะครับ ก็คือจะไม่ติดลบเนาะ เอาง่ายๆนะครับ ถ้าผมใส่เป็นเลข 9 เข้าไปในนี้เนี่ย อ่ะ ถ้าผมใส่เลข 9 ไปเนาะ พอเรากด play มาครับ เราก็จะเห็นว่ามันปริ้นเลข 9 มาให้เรานะครับ ก็คือเป็นค่าเต็มบวกเนี่ยแหละ แต่ถ้าผมใส่ติดลบ 9 ไปนะครับ แล้วปริ้นออกมา มันจะเป็น 9 นะครับ ก็คือเอาทุกเลข เอาเลขอะไรก็ตามเนี่ย แค่ทำให้มันไม่ใช่เป็นจำนวนเต็มลบ หรือไม่ใช่ติดลบแค่นั้นเนี่ยแหละครับ ถ้าเลขนั้นมันไม่ติดลบอยู่แล้ว ก็จะเป็นเลขเดิมของมันนั่นแหละครับ ก็ประมาณนั้นเนาะ ฉะนั้นผมก็ใส่เป็นติดลบไปแล้วกันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราคอมเมนต์นะครับ เป็น math dot abs นะครับ ประมาณนี้เนาะ โอเค อ่ะ ทีนี้เรามาดูเรื่องเกี่ยวกับทศนิยมบ้างแล้วกันนะครับ ก็ฟังก์ชันต่อไปที่เราจะใช้เนี่ยก็คือ math dot floor นะครับ floor คืออะไร ก็คือถ้าผมมีเลขมาเนี่ย อย่างเช่นผมจะเอา 0.2 แล้วกันนะครับ ค่า floor เนี่ยคือมันจะพิมพ์ค่าที่มันแบบต่ำที่สุดเนี่ยแหละครับ คือค่าที่มันเป็นจำนวนเต็มบวกที่เป็นค่าที่น้อยกว่า ที่อยู่ระหว่าง จำนวนเลขประมาณหนึ่งอะเผื่อใครไม่เข้าใจนะครับ อย่างเช่นระหว่าง 0 ถึง 1 เนี่ย มันก็จะมีอะสมมุติผมมีเลขเป็น 0 0.1 มี 0.2 มี 0.3 มี 0.4 อย่างนี้ไปถูกไหม 0.5 อะสมมุติอะผมสมมุติเป็น 2 ตัวเลขแล้วกันเนาะเป็น 0.1 กับ 0.9 แล้วกันนะ คือทั้ง 2 ตัวเลขเนี่ยมันอยู่ระหว่าง 0 กับ 1 ถูกไหมครับ ก็คือ 0.1 ก็อยู่ระหว่าง 0 กับ 1 ที่เป็นจำนวนเต็มเนาะ มันก็จะหาจำนวนที่แบบอยู่ใกล้เคียงที่สุด อย่างเช่นถ้าผมแบบไปใส่เลขเป็นแบบอย่างเช่น 12 จุด อ่ะสมมติ 120 จุดบาบาอันนี้ไปนะครับ ไม่ว่าจะยังไงก็ตามตัวเลขเนี่ยจะต้องอยู่ ระหว่าง 120 มันก็คือระหว่าง 120 กับ 121 ถูกไหมครับ เพราะว่าตัวเลขนี้มันอยู่ตรงกลางแล้วมันเป็นทศนิยมก็คืออยู่ระหว่างนะ ซึ่ง math.floor สิ่งที่มันจะปริ้นออกมาให้เราเนี่ย คือมันจะปริ้นตัวที่เป็นเลขค่าที่ต่ำที่สุดนะครับ ก็อย่างนี้มันอยู่ระหว่าง 120 กับ 121 มันก็จะปริ้นค่าที่ต่ำก็คือ 120 มาให้เรานะครับ ก็คือเอาง่ายๆ ก็คือดูทศนิยมว่ามันเป็นทศนิยม ระหว่างเลขอะไรกับอะไรนะครับ อย่างนี้ 120 กว่าๆจุด456บาบาไป มันอยู่ระหว่าง 120 กับ 121 มันก็จะปี120 มาให้อ่ะประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็อ่ะผมจะลองใช้เป็น math.floor ผมจะเอาสัก 0.9 อ่ะอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวผม wrap up ในคำสั่ง print มาก่อนแล้วกันนะครับอ่ะพอได้คำสั่ง print มาแล้วนะครับ พอเรา print ออกมานี้ มันก็จะ print เป็นเลข 0 ให้นะครับ เพราะว่ามันอยู่ระหว่าง 0 กับ 1 เนาะ 0.9 นะครับ ซึ่งมันก็จะปริ้นเป็นเลข 0 มาให้ เพราะมันเป็นค่าที่ต่ำที่สุดเนาะ ซึ่งแน่นอนครับ ทุกคนอาจจะถามผมว่า แล้วถ้าเกิดเราเอาเลขที่ต่ำที่สุดแล้ว เลขที่สูงที่สุด เอายังไงนะครับ ก็ math.floor ครับ ตรงข้ามกับ floor ที่แปลว่าพื้นก็คือ ceiling ครับทุกคน ก็คือตัว ceiling ก็คือตัวเพดานนะครับ ก็เป็น math dot ceiling นะครับ ซึ่งใน Roblox Studio ใช้เป็นแค่ ceil นะครับ ก็คือ ceiling นี่แหละเนาะ ถ้าผมใส่เป็นเลข 0.9 ไป อ่ะ เลขเดียวกันเลยแล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวเราใส่ในคำสั่ง print แล้วกันนะครับ ก็จะได้อย่างนี้นะครับ math.ceil เนาะ ถ้าเรา print ออกมาเนี่ย มันจะ print เป็นเลข 1 มาให้นะครับ เพราะว่า 0.9 อยู่ระหว่าง 0 กับ 1 แล้วเลขที่มากที่สุดก็คือ 1 ไม่ใช่ 0 นะครับ ก็เลยจะเป็นอย่างนั้นเนาะ แต่ถ้าเกิดทุกคนบอกว่าอยากได้แบบเลขที่มันแบบใกล้ที่สุดจริง ๆ ที่ไม่ใช่แบบเป็นอะไรที่มันแบบเป็นค่าที่น้อยกว่าหรือมากกว่านะครับ มีอีกฟังก์ชันหนึ่งครับทุกคน ก็คือ math dot round นะครับ ก็คือไม่ว่าผมจะใส่เลขอะไรเข้าไปเนี่ย มันจะปรับให้เป็นจำนวนเต็มที่ใกล้กับค่านั้นมากที่สุดนะครับ อย่างเช่นผมใส่ 0.1 ไปนะ ถ้าผมใส่ 0.1 เนี่ย มันจะเป็นเลข0มาให้เราตรงนี้นะครับ แต่ถ้าผมเปลี่ยนตัวเลขนี้ ถ้าผมเปลี่ยนเป็น 0.8 เนี่ย แล้วพอกด play มา มันก็จะปริ้นเป็น 1 มาให้นะครับ เพราะว่า round เนี่ยมันเป็นค่าที่ใกล้ที่สุดเนาะจำนวนเต็มที่ใกล้ที่สุดนะครับ อ่ะ ก็เปลี่ยนเป็น math dot round นะครับ ประมาณนี้เนาะ อันนี้คือก็จะเป็นหลักๆ ที่เราน่าจะใช้กันบ่อยประมาณนึงแล้วนะครับ อ่ะ อีกอย่างหนึ่งที่ใช้บ่อยก็คือ math.rad นะครับ ซึ่งก็ math.rad ก็คือมันเกี่ยวกับองศาต่างๆเนาะ ฉะนั้นก็อาจจะยังไม่ได้เรียนนะครับ แล้วก็จะมีพวกแบบ math.sin หรือว่า sin cos tan อะไรประมาณนี้ก็มีด้วยนะครับ แต่ก็มันไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ ก็ถ้าเกิดใครเจอก็เผื่อรู้ไว้ก่อนผ่านๆตาไว้ก่อนว่า math.sin math.cos อะไรพวกนี้ก็คือเป็น sin cos tan นี่แหละครับ แต่ว่าเอามาใส่ในฟังก์ชันนี้เพื่อให้มันเป็น Script ที่มันได้ผลไม่ error เนาะ อ่ะ อันนี้ก็จะประมาณนี้สำหรับ math ต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเจอกันในครั้งหน้านะครับ ที่เราก็จะมาดำเนินต่อจากอันนี้เลยแล้วกันเนาะ ก็สำหรับนี้ผมไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมมากๆครับ